โอ้เป็นไหแซม ตัวสวยตัวสวย โอ้หลุดแล้วมั้ง โอ้ โอ้ยหลังนี้กินครับ กินเปล่า
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยปักเบ็ดอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ปักมันเข้าไปเนาะไม่รู้จะไปไหน <laughs> ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ พาออกมาปักเบ็ดทุกวัน วันนี้ลุงเนตรออกมาเย็นอีกแล้วฝนก็จะตกดอยน้อยๆก็มองเห็นลำไรลำไรโน่น มีแต่เมฆฝน ลุงเนตรใช้เหยื่อเขียดตะโมเหมือนเดิมครับ แล้วก็เบ็ด20หลัง ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันเนาะถ้าไม่ได้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศก่อนแล้วกัน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาไปครับลุยเดี๋ยวจะปักไม่ทันจะมืดอีกแล้ว ตะวันตกดินไปแล้วมั้ง ส้มปากโจโล <laughs> เล่นมันนี่หลังหนึ่ง วันนี้ใส่เสื้อหมานมานะ <laughs> เสื้อหมาน จะหมานสมชื่อหรือเปล่าไม่รู้เสื้อเนี่ย โอ้ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วครับ ฝนเริ่มลงเม็ด เอาโจ๊ะโละ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ช่วงนี้หาปักเบ็ดทุกวัน ปักมันเข้าไปเนาะลุยไปเข้าไปไม่รู้จะไปไหน ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะครับ วันนี้เล่นเหยื่อเขียดตะโม ลองดูลองดู ตัวสองตัวก็ถือว่าหมาแล้วนะปลาธรรมชาติ <laughs> เดี๋ยวมันปากตั้งนี่สัก คันครับ จะหมานหรือเปล่าเนาะวันนี้ <laughs> ฝนก็ตกจะหมานหรือเปล่า บรรยากาศให้จริงๆเลยนะฝนตกแบบเนี้ย เนาะ จะมืดแล้วจะมืดแล้วจะปักเบ็ดไม่เสร็จเลย ปักทันหรือเปล่าเนี่ย ดูได้ออกมาเย็นไปหน่อย เอา โอ้ย มืดเลยมืดเลย กว่าจะปักเบ็ดเสร็จ ไป เดินดูขึ้นไปเลยครับได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อะ ฝนตกฝนตกไม่ได้ปลาสักตัวเลย เดินกลับมาไม่ได้สักตัว โอ้ฝนลงเม็ดละ จะดูเบ็ดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวปุ้งแหนเจ้าที่ก่อนพักก่อนฝนมันตก มาเดี๋ยวปุ้งแหนเจ้าที่ก่อนครับฝนก็ตกแรงเลย เจ้าที่เขาส้มปากแย่แล้ว <laughs> บรรยากาศมันให้ครับแอบๆเลยนะ เอา จัดให้เจ้าที่สักโบกก่อน เจ้าที่คงส้มปากแย่แล้วเนาะ มืดแล้วดิเอาเจ้าที่ทางย่อบึก มาปักเป็นวันนี้ก็ขอให้ได้ปลาเนอะ ฝนก็ตกนี่ เอา ล้างคอด้วยมะขามเปียกเหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ ไม่เตรียมอะไรมาเลย มะขามเปียกเนี่ยสุดยอดแล้วอร่อยมากเนี่ย เอาเจ้าที่ล้างคอด้วยมะขามเปียกนี่ แก้ขัดไปก่อนเนาะ <laughs> เปรี้ยวหวานๆอร่อย ฝนตกแบบนี้ปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลุงเน่ยอสักสองโบกครับแก้เจ็บหลังเจ็บเอวไล่เรือไล่ลมแล้วก็แก้หนาวแก้หนาว <laughs> แอบแอบเลยนะแอบแอบขอเดียวกันรู้กันลุงเน่ ขอเดียวกันรู้กันนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านี่อะไร <laughs> ผู้แงนเนี่ยลุงเน่จะเตือนก่อนกินตลอดนะจะเตือนทุกคลิป ลุงเน่ไม่สนับสนุนให้กินมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินก็เท่านั้นเองชอบใครชอบมันเบาได้เบานะมาย่อครับย่อบึกแอบแอบนะแอบแอบ ขาเปียกขาเปียก FC แล้วก็เพื่อนๆอาจจะเห็นลุงเนตร ยอกถุงแงนบ่อย ยอกทุกวัน ลุงเนตรก็ไม่ได้กินเยอะนะ วันไหนสองสามโบกแค่นั้นเองครับ อย่างที่บอกนั่นแหละเอาแค่ไล่เลือดไล่ลมของแบบนี้มันชอบใครชอบมันนะลุงเนตรก็บอกตลอดอะชอบใครชอบมันไม่ว่ากันนะแต่วันนี้ปัญหาฝนตก จะยามเบ็ดได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ตกแรงเหมือนกันนะเนี่ยปลาก็จะกินเบ็ดหรือเปล่าเพราะว่าลุงเนตรใส่เหยื่อเขียดตะโมเนาะ ฝนตกเนี่ยน้ำมันดิ้นปลาจะรู้ไหมว่าเขียดดิ้น <laughs> ได้ไม่ได้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศเนาะ วันนี้ฝนตกซะแล้วพูดไปพูดมาย่ออีกสะโบกครับย่ออีกสะโบก ยุงยุงยุง จัดอีโบกจัดอีโบก เอฟเอฟครับเอฟเอฟ แอบบ่อยๆก็ไม่ค่อยไหวนะ <laughs> มาย่อบึก โอ้บรรยากาศมันให้ เอาละเอาละ แก้หายท่วมปากเอาละ <laughs> ฝนจะหยุดตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าไม่หยุดตกก็ออกไปยามเบ็ดเนาะลุยฝนมันไปแบบนั้นนะไปไปไปดูเบ็ดรอบนี้เผื่อจะฟุก ดูหลังแรกครับหลังแรก โน่นโอ้ไม่กินครับ นิ่มซิ่ง หลังแรกแห้ว หลังนี้เอาหรือเปล่า โอ้ไม่กินไม่กินอยู่เหมือนเดิมเนี่ยครับ ไม่กิน หลังนี้เอาหรือเปล่า <laughs> นิ่มซิ่ง จะได้ติดตะข้องสักตัวหรือเปล่า <laughs> หลังไหนก็นิ่มซิ่งนิ่มซิ่ง นี่ก็ไม่กินโอ้ แห้วละแห้วละ หลังนี้กินไหม โอ้หลังนี้ตี ติดหรือเปล่าเนี่ย นี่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  โอ้ ตีครับ ติดหรือเปล่า โอ้ไม่ติด หลุด ได้สักตัวก็ค่อยชั่วนะเนาะ หลังเมื่อกี้ตีไม่ติดหลังนี้ว่าไงโอ้หลังนี้ก็ตีครับ นี่ อย่าหายแซบอ่ะ ไม่ติดเลย หลังนี้ว่าไง โอ้หลังนี้ก็ตีเหยื่อไฮแซบครับ เอ๊ะมันทำไมไม่ติดเลยเนี่ยเหยื่อไฮแซบหมดนะครับ เดี๋ยวนี้ปิดเหยื่อก่อนนะ ฝนก็ตกไม่หยุดเลย หลังนี้ว่าไง <laughs> ไม่กินครับเขียดขาวโจ๊ะโละ ไม่ได้สักตัวเลยครับ เดินดูมาไม่รู้กี่หลังละ หลังนี้ก็นิ่มซิ่ง เนี่ยครับ ไม่กิน มันเกี่ยวกับฝนตกหรือเปล่าเนาะ ฝนก็ไม่หยุดเลยหลังในน้ำเหมืองเอาหรือเปล่า อู้เป็นไหแซม โอ้นู่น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  เดี๋ยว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 ติดครับติด แต่พันหน่อย โอ้ โอ้หลุดแล้วมั้ง โอ้ ไม้ครับ เหลืองขึ้นปึ้งนี้หรือเปล่ายานะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยตัวสวยแล้วครับ โอ้ดูว่าจะไม่ได้สักตัว นี่ <laughs> ข่าวโจ๊ะโละข่าวโจ๊ะโละ ถือว่าหมานแล้วมีแต้ม <laughs> พอเด็ดตำน้ำพริกอยู่ครับ เอ้ย มีติดตะข้องละปักอีกปักอีกนึกว่าจะแห้วหมานมาตัวหนึ่งละโอ้หลังนี้เหยื่อมดลึง อย่าให้แซบครับ เดี๋ยวนี้เป็นเหยื่อก่อนโอ้หลังนี้ก็ตีครับแต่ไม่ติด นู่น เบ็ดพันอยู่บนหัวเบ็ดนู่นเลยครับ หลุด เดี๋ยวนี้เป็นเหยื่อก่อน หลังนี้เอาหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ นู่น เขาจุโลเขาจุโลโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยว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 นู่น ตัวสวยตัวสวย โอ้ เขาตัวโล โอ้พอได้ตำน้ำพริกครับตัวนี้ครับ ตัวสวยตัวสวย มันหมาน สองตัวละสองตัวละ คุ้มค่าอยู่ถ้าฝนตก โอ้โหหมานในน้ำเหมืองหมดเลยในทุ่งนาไม่ได้สักตัว ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เอาอีกครับหมานมัน ดูหลังสุดท้ายครับหลังสุดท้ายไปชั่วหน่อยหมานมาสองตัวละ โอ้หลังสุดท้ายหนิมซิ่งไม่กิน <laughs> ยังดีเนาะที่มันไม่แห้วฝนตกไม่หยุดเลยไปเดินกลับขึ้นไปครับดูไปซิว่าจะหมานหรือเปล่า โอ้ยฝนก็ไม่หยุดเลย ก็ยังถือว่าไม่แห้วเนาะ ได้สองตัวสวยๆเลย แต่วันนี้ลุงเน่ไม่ทำกับข้าวกินนะปลานะลุงเน่กินบ่อยตัวพอจะเป็นเกล็ดปลาแล้ว <laughs> เดี๋ยวลุงเน่จะจีข้าวกินฟืนจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะฝนตกเปียกหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องหาฟืนก่อนครับฟืนหลัวๆนั่นแหละ เดี๋ยวขังปลาก่อนครับ ลุงเน่เป่าไฟจีข้าวก่อนนะ ฝนตกแรงเลยฟืนก็หายากเอาแค่ตกเกาแล้วเนาะ ฝนมันตกแรงหาฟืนไม่ได้ จีข้าวก่อนครับ ปลากำลังได้สองตัว จะดูเบ็ดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะรอบสองเนี่ยถ้าฝนตกแรงมากๆก็ดูไม่ไหวอะถือว่าชมบรรยากาศตอนกลางคืนบ้านลุงเน่เนาะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา เนี่ย ก็จะประมาณเนี้ยฝนก็ตก <laughs> หนาวก็หนาว วันนี้ใส่เสื้อหมาน ก็พอได้ตำน้ำพริกละสองตัวสองตัว <laughs> ตอนเย็นๆยอกไปสองโบก ได้ปลาสองตัวเข้าท่าเข้าท่า แบบนี้ต้องยอกสัก10 โบกเนาะ ได้10 ตัว คุยกันไปสนุกสนาน เด็ดจีข้าวกันครับ เป็นยังไงบรรยากาศตอนกลางคืน บรรยากาศตอนฝนตก มันก็เงียบๆวังเวงหน่อยนะ ลุงเนตรอยู่คนเดียวชินแล้วครับ ชอบเลย ถ้าฝนตกอย่างเดียวลุงเนตรไม่กลัวหรอกลุงเนตรกลัวฟ้า ถ้าฟ้าแรงๆเนี่ย ลุงเนตรไม่กล้าถ่ายโทรศัพท์ลงนะไม่กล้าถ่ายคลิป กลัวครับกลัวไม่ได้สาบานนะไม่ได้สาบานอะไรไว้หรอก <laughs> แต่กลัวเฉยๆเดี๋ยวกินข้าวจีกับลุงเนตร ฟืนก็หาได้แค่เนี้ยข้าวจีลุงเนตรก็อร่อยนะ ลุงเนตรชอบกินมากไม่ได้กินนานละ เบาๆหน่อยฝนเบาๆหน่อยฝน โอ้ตกแรงขึ้นเรื่อยๆตกแรงขึ้นเรื่อยๆจะกลับบ้านได้หรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย รถลุงเนตรเจอฝน มันไม่ค่อยติดนะมันดับ น้ำท่วมเบ็ดหมดละมั้งแบบเนี้ยเนาะ ตกแรงจริงๆโชคดีนะที่ก่อไฟติดนะ ไม่อย่างนั้นอด ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวข้าวสุกไปกินด้วยกัน เป็นถ่านแล้วเป็นถ่านแล้วครับ เป็นถ่านเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหลือง ไม่อย่างนั้นมันจะไหม้ กินแค่นี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวดูเบ็ดอีกสักรอบ มันจะดูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ฝนก็ตกแรงเลย เดี๋ยวลองดูรอบสองก่อน ทำไมเข้าท่าก็เก็บเลยเนาะ หาอยู่หากินแบบนี้กับแบบนี้นะ เจอทั้งแดดเจอทั้งฝนเจอทั้งลม เจอหลายๆอย่าง ทำไงได้เนาะชีวิต คนบ้านนอกเราก็แบบเนี้ยคนชนบท ก็หาอยู่หากินกันไปวันๆปลาก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง วันไหนลุงเนตรไม่ค่อยได้ปลา ลุงเนตรก็ไม่ค่อยอยากเอาคลิปลงเท่าไหร่อ่ะ ลุงเนตรกลัวเพื่อนๆแล้วก็ FC เบื่อไม่ใช่อะไรหรอก แต่ออกมาหากินแบบเนี้ยเนาะ บางทีมันก็ได้บางทีก็ไม่ได้อ่ะ วันไหนฟุกก็ได้เยอะวันไหนไม่ฟุก ก็ได้นิดหน่อย เดี๋ยววันนี้ได้2 ตัวเอง ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ ลุงเนตรก็นำเสนอวิธีหาอยู่หากิน ของคนบ้านนอกเรา ก็หากินกันไปแบบเนี้ย เข้าไหมเข้าไหมข้าวจีลุงเนตรไหมโอ้ ไฟมันแรงไฟมันแรง หอมฉุยเลยหอมฉุยเลยโอ้โหเหลืองละเหลืองละเหลืองละ เอาละมั้งลุงเนตรว่านะ เนาะเดี๋ยวมันจะไหม้เอาละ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 นี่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 มาข้าวดีกว่าเหลืองซึ่งปึง มากินข้าวครับกินข้าวเอาให้เจ้าที่ก่อน เอาเจ้าที่เจ้าทาง กินข้าวด้วยกันเนอะข้าวจี ไว้ได้ปลาอีกเนอะ <laughs> มาครับ อร่อยนะ อร่อยอร่อย ฝนก็ตก กินก็อยู่เนาะอยู่ก็กิน อร่อยเลยนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดียวเนาะ รอฝนเบาหน่อย ก็มาดูเบ็ด ตอนนี้ฝนมันหนาเม็ดอยู่ครับ ผมได้เป็นตัวอะไร ตัวนั้นพวกเบ็ด เดี๋ยวจะไปดูเลย ลุยเลยดีกว่าเนาะ มันนานละ ไป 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 ลุยฝนไปแบบเนี้ย เย็นดี <laughs> เอาไปดูเบ็ดครับ ดูหลังแรกครับ เอาหรือเปล่า โอ้ อยู่เหมือนเดิม โน่น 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 เขียดขาวโจ๊ะโละลอยอยู่โน่น ไม่กิน หลังแรกเหี่ยวตลอดเลย หลังนี้ว่าไง โอ้ เขียดลอยน้ำหมดเลย น้ำมันขึ้น ไม่กินครับ ฝนมันตกแรงเกิน หลังนี้ก็เขียดลอยน้ำครับเนี่ย โอ้ แบบนี้จะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ เขียดลอยน้ำหมดเลย เขียดลอยน้ำหมดเลย ดูสิครับ โอ้ แบบนี้จะไม่ได้แล้วเนาะ ฝนตกแรงๆ แบบนี้ต้องเหยียดไส้เดือนเนาะ โอ้ เขียดตายหมดเลย <laughs> น้ำท่วมเขียด ลุงเนตรก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ ฝนมันตกแรงเกิน โอ้ หลังนี้กินนี่ ติดหรือเปล่า <laughs> กินครับกิน ติดไหม โอ้ ไม่ติดครับ นี่ ไม่ติด ไม่ติด หลุด เออ หลุด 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 ไปเปลี่ยนเขียดก่อน โอ้ กิน เขียดเลยนะ น้ำมันเข้า เบ็ดเลย ได้สักตัว โอ้ย หลังนี้กินครับ กินหรือเปล่า โอ้ หลุด โอ้ย จมน้ำเลย หลุด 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 ปักอีก ปักอีก เบาหน่อยฝนเอ้ย เบาหน่อย ปลายังไม่ได้สักตัวเลย <laughs> โอ้ย ฝนตกแรงเกิน โอ้ หลุดครับ หลุด นี่ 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 หลุดครับ หลุด โอ้ พอเบ็ดว่าอยู่ล่างเขียดเลย ลุงเนตรนานมาดูเนาะ โอ้ เห็นไหม นี่ครับ มาดูอีก นานมาดูไปหน่อย เอา ดูครับ เหลือกี่หลังไม่รู้ โอ้ หลังนี้ไม่กิน <laughs> เขียดดิ้นอยู่โน่น ลุงเนตรนึกว่าโดน ฝนก็เบาเม็ดละ เบาเม็ดละ <laughs> ค่อยชั่วหน่อย เบาได้เบา ฝนเบาได้เบา หลังนี้เอาไหม รอบแรกได้ตวงนะ โอ้ เขียดจมน้ำหมดเลย เขียดจมน้ำครับ นกน้อยตากฝน มันอยู่ได้ยังไงเนี่ย มันไม่เปียกเนาะ นั่น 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 สลัดขน <laughs> เปียก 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 ไปหาที่นอนไป ไปหาที่นอนใหม่ ดูหลังสุดท้ายเลยครับ ไม่ได้สักตัวรอบนี้ โอ้ย เขียดมันลอยน้ำหมดเลยเนี่ยครับ ฝนมันตกแรงเกินเนาะ รอบหน้าเก็บ รอบหน้าเก็บ ไหนๆ ก็ไม่ได้แล้วครับ โอ้ย หนาว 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 รอบนี้ไม่ได้สักตัว อ้าว อ้าว ตกมาอีกแล้ว รอบหน้าดูได้เก็บแล้วครับ ไม่ไหว หนาว เดี๋ยวยอกปูแหงนแก้หนาวสักโบกก่อนเถอะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว มันหนาวครับ แห้ว รอบนี้แห้ว โอ้ย หนาวดีนัก <laughs> แอบๆ ครับ แอบๆ ย่อสักโบก ย่อสักโบก แก้หนาว โอ้ย เย็นเจี๊ยบเลย มา ย่อ บึก ตกลงมา ฝนตกลงมา หยอกไปละโบก เดี๋ยวรอสักเดี๋ยวเดียวเนาะ จะออกไปเก็บเบ็ดละ ไหนๆ ก็ไม่ได้ ฝนมันตกครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้ รถลุงเนตรอะ ถ้าเปียกฝนนะ จบข่าว <laughs> ไป เก็บเบ็ดครับ ลุงเนตรนั่งรอฝนหยุดมันไม่หยุดเลย รอไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย เอาละ เอาละ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าฝนตกแบบเนี้ย มันไม่ได้ปลา เพราะว่าน้ำมันดิ้น เวลาเขียดดิ้น ปลามันไม่รู้ว่าเป็นเขียดหรอก มันนึกว่าฝนตก <laughs> เก็บเบ็ดดีกว่า ดูหลังแรก ดูหลังแรก ได้ไม่ได้ก็เก็บ <laughs> อยู่เหมือนเดิมตลอด แต่เขียดลอยน้ำหน่อย โอ้ น้ำขึ้น เดี๋ยวค่อยมาเก็บดีกว่า เดินดูลงไปก่อนเนาะ ค่อยยังชั่ว ฝนซาเม็ดละ โอ้ หลังนี้กิน หลังนี้กิน โอ้ ดูมันดึงเบ็ด ปลาอะไรดึงแบบนี้ โอ้โห ปลาอะไรติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง ติดหรือเปล่า โอ้ ไม่ติดครับ โอ้ ปลาอะไรดึงแบบนี้ หัวเบ็ดจมน้ำเลย ไม่ติด ปักตรงนี้ก่อน หากินไม่หมานเลยช่วงนี้ นี่ หลังนี้ก็เขียดลอยน้ำอีกแล้ว เมื่อรอบนั้นลุงเนตรก็เอาเขียดไว้ครึ่งตัวแล้วนะ ลอยน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ สงสัยจะแห้วละ หลังไหนก็ไม่ได้ เขียดมันลอยน้ำหมดครับเนี่ย น้ำมันขึ้นอีกแล้ว หลังนี้ก็เหมือนกัน นิ่มซิ่ง <laughs> ในทุ่งนาเนี่ยมันไม่มีปลาหรือไง ไม่ได้เลยเนี่ยครับ หลังนี้ก็อยู่เหมือนเดิม นิ่มซิ่ง หลังนี้เอาไหม ไม่กิน อยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม แห้ว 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 เอาไหม เอาไหม เออ นิ่มซิ่งครับ ไม่ได้สักตัวรอบนี้ ดูหลังสุดท้ายสิ ได้ลุ้นไหม <laughs> โอ้ เขียดลอยน้ำตายหมดเลย ไม่กินครับ ลุงเนตรเดินกลับมา หลังนี้ เอา นั่น นั่น โอ้ ขาวโจ๊ะโละ ขาวโจ๊ะโละ เดี๋ยว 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 นึกว่าจะไม่ได้สักตัวแล้ว โอ้ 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 โอ้ย ปลากดครับ ปลากด ปลากด <laughs> ขาวโจ๊ะโละ โอ้ หมานอยู่ครับ ติดตัวหนึ่ง โอ้ ดูจะแห้วละ รอบสุดท้ายก็ โอ้โห โอ้โห หมานอยู่ หมานอยู่ พอได้ตำน้ำพริกครับ โอ้ย หากินยากเหลือเกินช่วงนี้ เอา ได้ปลากดตัวครับ เนี่ย เดินกลับมาเนาะ ฝนมันตกหนักเกิน ไป เดินกลับไปเก็บเบ็ดต่อ ไม่แห้ว ไม่แห้ว รอบนี้ก็นึกว่าจะแห้ว ได้ปลากดตัวนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เยอะเนาะ เดี๋ยวสรุปผลงานถ่ายดูใกล้ๆ จะกลับบ้านแล้วครับ ลุงเนตรเปียกหมดอะ หยอกไปสาวโบกก็ดีเหมือนกันนะ แก้หนาว <laughs> เดี๋ยวสรุปผลงานถ่ายดูใกล้ๆ ครับ มาสรุปผลงานครับ นี่ดูเนี่ยไม้ขัดด้วย <laughs> ถึงได้ไม่เยอะแต่มันตัวสวยนะ ลุงเนตรกลัวมันออกเสียดายมันครับ นี่พอได้ตำน้ำพริกอยู่นะ ฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตกอีกแล้ว ถ่ายดูใกล้ๆ เนาะ เอา กดตัวช่อนสอง ก็ยังดีกว่าแห้ว แต่มันตัวสวยนะครับ ปลาช่อนอะ ตัวสวยเลย เอา เมียไม่ด่าละ <laughs> กลับบ้าน กลับบ้าน ฝนตกอีกแล้วครับ ครับ คืนนี้ลุงเนตรพามาปักเบ็ด แต่เจอพายุครับ ฝนตกตลอดเลย ฝนตกหนัก เกือบไม่ได้ตัว เกือบแห้วอะ เบ็ด 20 หลัง ก็ยังดีเนาะ ที่ได้สามตัว พอได้ตำน้ำพริกอยู่ เนี่ย หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบนี้นะ ก็อย่างที่บอกอะ บางทีมันก็ได้เยอะ บางทีมันก็ได้น้อย บางทีมันก็ไม่ได้เนาะ อย่างที่เห็นนั่นแหละ ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วย ไปกลับบ้าน ฝนลงเม็ดใหม่ละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับ ลาภปากครับ ลาภปาก นักตึกกึก <laughs> เกือบแห้ว เกือบแห้ว กลับบ้านดีกว่า ฝนตกอีกแล้ว